อันนี้เป็นผ้าเบรกที่ใช้แล้วครับ อันนี้คือผ้าเบรกใหม่นะครับ ทีนี้ผ้าเบรกที่ใช้แล้วครับมันเป็นลักษณะนี้เขาเรียกว่าผ้าเบรกหมดนะครับ หมดจนกินจานนะครับ บางคนไม่รู้ใช้ไปจนแบบว่าจานเสียเลยก็มีนะครับเขาเรียกว่าเหล็กกับเหล็กกินกันนะครับ นี่คือความ เสียหายเกิดจากระบบเบรกนะครับ หลายคนบอกว่าทำไมเบรกถึงหมดเร็ว เกิดจากอะไร เกิดจากคือหนึ่งนะครับ เนื้อผ้าเบรกไม่ได้คุณภาพ อันที่สองครับ นะลูกสูบตัวนี้ตายนะครับนี่ครับ อันที่สามครับก็คือสลักตัวนี้ตายครับ สามอย่างครับ นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับผ้าเบรกที่หมดไวก็คือเกิดจากการเลือกซื้อผ้าเบรกนะครับ ช่างจันจะเลือกเอาผ้าเบรกแบบไหนรู้ไหมนี่ครับมีเนื้อทองแดงผสมครับเห็นไหมครับ รถ นะครับรถที่ใช้งานหนักส่วนใหญ่จะเลือกเอาแบบนี้ให้ลูกค้าครับ เป็นผ้าเบรกที่ดีมีคุณภาพนะครับ เป็นเนื้อที่ไม่แข็งมากไม่อ่อนมากนะครับ ไม่นิ่มมากคือกลางๆครับ และที่สำคัญคือต้องไม่ดังนะครับ นี่ครับดูเนื้อผ้าลองเทียบไปดิหนาต่างกันเยอะไหม เห็นไหมครับ จับตรงๆ จับหน้านี้ นี่ครับ นี่คือเนื้อผ้าเลยครับ แล้วก็ส่วนอีกชิ้นหนึ่งครับที่มันบางครับ ชิ้นนี้ ครับชิ้นนี้นะครับ แล้วก็สังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ คือนี่ครับ นี่เลยครับ นี่เลย นี่เลยครับเห็นไหมครับ นี่คราบเศษฝุ่นของเหล็กครับ ติดเต็มเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่เจอรถตัวเองเป็นลักษณะแบบนี้ รีบแก้ไขเรื่องเบรกนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ